โอ้ย มันก็มีน้อยค่ะ มันบ่มีพื้นที่ เนี่ยเกาะเกร็ดเป็นอะไรที่ลูกดกมาก เกาะเกร็ดเนี่ย สวยไหม เมืองเกาะเกร็ด แห้งเลยพี่น้อง ว่าสิแยกลูกเพิ่นก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าต้นแต่ลูกอ่ะ เนี่ย อันนี้นำเสนอแล้วค่ะ นี่คือลิงน้อยนะคะ โอ้ย หากสมบูรณ์มาก สวยมากด้วย ป๊าด เป็นกอเลยพี่น้อง โอ้ย เป็นกอเลยค่ะ เป็นกอเลย อันนี้ก็งามได้พี่น้องเนี่ย เนี่ยสวย สวยมาก อืม โอ้ เพชรเจ็ดสี ป้ายซ้ำนี่แหละพี่น้อง เนี่ย ซ้ำนี่ เนี่ยต้นน้องเพิ่น สวยๆละค่ะ แต่จะแยกยังไง เดี๋ยวรัตนพ่นข่อย โอ้ย มันแออัดกันโพด จะสิไปเอาไว้ใส่ โอ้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  อืม สวยมาก หนูจะแยกยังไง โอ้ย บ่มีบอลสิเอาไป พันดาวกับบ่กัดสี เฮ้ยเฮ้ย